นะคะ เอ็น เอ เนี่ยเขาให้ใส่ เพราะฉะนั้นการที่เรานะคะ จบจากสถานที่นี้แล้วก็มีชุดของเราที่เป็นประจำโรงเรียนที่เขาเปิดโอกาสให้ใส่แล้วก็ใส่ไปค่ะ มันไม่แปลกเลย มันอยู่ที่หน้าที่การงานนะคะ อยู่ที่ความรับผิดชอบ อันนั้นคือสำคัญที่สุด นะคะ โอเคนะ สรุปใส่ชุดไหนครับ อืม ก็ใส่ชุดเหลืองอะฉันไม่ค่อยใส่ ฉันใส่ชุดขาวของฉันนี่แหละ รับทราบครับ อืม ดีมาก ดีมาก อืม นะคะ รอบสุดท้ายตอนนี้อยู่โรงแรมอ่ะนะคะ รอบสุดท้ายก็เตรียมตัวค่ะ เตรียมตัวเข้าป่าช้าได้เลยไปเลยค่ะ
แรงมาก ป่าช้าเลยใช่ไหม
คุณพลอยหลับหรือยังคุณพลอย
ไป ไปกูโบเลยนะ
อืม อ่า
คุณคุณพลอยหลับหรือยังคะ
ค่ะพี่เวียงหนู ของแพ็คของค่ะ
เช้านี้ใส่บาตรไหม เช้านี้ใส่บาตรไหม ใส่ค่ะ เดี๋ยวก็ประมาณสักตีห้าลงแล้วก็
พี่ลี
ไปทำกับข้าวใส่บาตร
พี่ลีเชิญคุณทามมี่ขึ้นมาแป๊บหนึ่งได้ไหมพอดีว่าอยากคุยกับคุณทามมี่
อืม รีวิวสร้อยที่คอหน่อยทำไมทำมี่จะเปลี่ยนให้เหรอคะ
ผิดคนไหม
เออ กดผิด
กูจะบ้า กูจะบ้า เนี่ยขายขำขายขำตลอดเอาอะไรมาขายสวยน้อง
ไม่ ทามมี่กี่โมงทามมี่กี่โมง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะถ้านั้นก็เชิญไปสายค่ายค่ะ
เจอคุณตั้มครับคุณตั้ม
ผมขึ้นมาได้ไงเขางงเขางง
เขาชื่อคุณตั้มซิกาเรต
พอดีผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยครับคุณตั้ม
คือพี่ลีดูชื่อผิดไง
อ่ะโอเค โอเค นะคะปั๊มปั๊มเปิดเปิด
คุณคุณ คุณทามมี่สวัสดีค่ะ
<laughs> เมื่อกี้เชิญใครเหรอครับ
มัน เมื่อกี้เหรอเมื่อกี้เคยเชิญคนตั้มนะต้มตั้มอะไรก็ไม่รู้
สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้คุณทามมี่เป็นคนเชียงใหม่เลยใช่ไหมคะ
เอาเวียงคุย เอาเวียงคุย
เป็นคนเชียงใหม่ครับ
อยู่อยู่แถวไหนเอ่ย
อยู่ในเมืองครับแต่ว่าบ้านอยู่แม่แตง
ตรงตรง ไม่อยู่ตรงไหนของในเมืองนะตอนนี้
อ๋ออยู่เจ็ดยอดครับ
แต่พี่ลีแกเคยอยู่แม่แตงนะเป็นแม่แตงแดด
วาย เนี่ย เจ็ดยอดใกล้ๆพี่เลยพี่อยู่นิมมาน
<laughs> ปอนิมาน
เอ่อรู้จักนี้ไหมคะรู้จักคุณปลายฟ้านิมมานหรือเปล่า
ไฟฟ้านิมานไม่รู้จักอะครับ
คือพี่จะบอกว่าเบิร์นพี่เนี่ยเบิร์นคนที่อยู่บนพี่เนี่ยเขาชื่อโอบนะเขาโสด
เออ เดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวพี่ พี่ถามต่อเลยเลยครับเดี๋ยวผมจะรอฟัง ผมแค่อยากขึ้นมาขึ้นมาอยู่ด้วยเฉย
ไม่ไม่ไม่ คุณคุณคุณทามี่อยากอยากอยากพูดอยากถามอะไรพี่พี่ลีหรือเปล่าคะถามได้เลยนะ
ผมถามในคอมเมนต์หมดแล้วครับ
อยากอยากให้ถามสด
ไม่ ไม่อยากฟังตัวจริงอะค่ะอยากฟังคำถามจากตัวจริงอะไม่ต้องถามในคอมเมนต์ถามเลยค่ะ
คำถามตัวจริง แล้วปกติอะครับเวลาแบบว่าช่วงทำงานนะครับมันมีกี่กะเหรอครับ ถ้าเขาจะให้เราไปเข้าทำงานอะไรเงี้ย
อ่ะมันมีกี่กะอย่าลืมว่านะคะเหมือนที่พี่บอกเมื่อกี้ว่ามันมีสามกะนะคะของแต่ละวันของแต่ละเวรนะคะมันมีกะเช้าก็เริ่มตั้งแต่แปดจุดสามศูนย์ถึงสี่จุดสามศูนย์ อ่ะมันมีกะบ่ายตั้งแต่สี่จุดสามศูนย์จนถึงเที่ยงคืนจุดสามศูนย์แล้วก็กะดึกมันมีตั้งแต่นะคะเที่ยงคืนนะคะจุดสามศูนย์ถึง แปดจุดสามศูนย์ศูนย์ตอนเช้าค่ะ
แล้วแล้วพี่ไลฟ์สดวันละกี่ชั่วโมงเหรอครับ
เอ่อคุณทามี่แต่แป๊บนึง
ที่นะ
แป๊บแป๊บหนึ่งนะคะอ่าคุณทามี่เดี๋ยวเวียงขอบอกกฎห้องนี้ก่อนเนาะกฎห้องนี้คือหนึ่งห้ามพูดแทรกสองห้ามพูดคำว่าแกแกแก้แกะแก คือข้อห้ามนะ สามห้ามพูดถึง เกี่ยวกับ สถานที่ทำงานนี่คือกฎเบื้องต้นของห้องนะคะ
อ๋อครับครับ โทษทีครับโทษทีโทษทีผมผมไม่รู้
อ่ะก็ก็ยังไม่ถึงสถานที่ทำงานแต่ว่าอ่ะก็ในถามในฐานะที่ว่ามาถามเรื่องเวลาได้ค่ะถามได้เลย
แค่แบบว่าอยากอยากรู้อะครับเห็นพี่พี่ไลฟ์สดหลายชั่วโมงมากกลัวกลัวแบบว่าไม่มีเวลาพักผ่อน
ก็ก็ถือว่าถ้าว่าลงเวรบ่ายมาพี่ไม่ตพี่ไม่ได้ต่อเวรเช้าค่ะ นะพี่ไม่ได้ต่อ
อ๋อครับ
แล้วก็พรุ่งนี้อะนะคะพี่ก็อยู่บ่ายอีกวันหนึ่งนะคะ แล้วก็มะรืนนี้ก็นะคะอยู่ดึก
พี่พี่เขาบอกว่าน้องเฟิร์นสนใจเราบ้างคอมเมนต์
อ่ะถ้าว่าขึ้นมาอ่านคอมเมนต์ก็
เออไม่ใช่
อนุ
คุณทามี่เดี๋ยวเราขอคุยแป๊บนึงพี่ลีขอคุยกับคุณทามี่คุณทามี่คือจริงๆอ่ะเวียงอ่ะไม่ใช่คนเชียงใหม่เวียงอ่ะเป็นคนใต้ที่ขึ้นมาทำงานเชียงใหม่
เอากันแล้ว
ซึ่งตอนเนี้ยเหงา เหงาอยากเที่ยวมากเลยพอจะมีแนะที่เที่ยวแนะนำในเชียงใหม่ไหมคะ
อ๋อปกติผมไปเที่ยวแค่ร้านแบบว่านั่งชิลอะไรอย่างนี้ไปกับเพื่อนนะครับเพื่อนมหาลัย
แถวไหนอะคะ
นิมมานก็ไปครับไปวอร์มอัพ แล้วก็ส่วนมากไป
วอร์มอัพ
ไปโซน
วอร์ม
แถวมอครับหลังมอ
หลังอ๋อวอร์มอัพเบื่อแล้วว่าวอร์มอัพไปบ่อยมากคือ
โบตงโบตันอะไรอย่างเงี้ยไปไหม
เหมือนถ้าไปนั่ง เหมือนถ้าไปนั่งเล่นที่ห้องคุณทามี่ด้วยได้ไหมคะพอดีว่าเวียงอ่ะพูดตรงๆนะเวียงอ่ะจริงๆอ่ะเวียงเป็นเวียงไม่ได้เป็น
ไป ไปอยู่ครับ
เวียงอ่ะเป็นเป็นเป็นกระเทยที่ชอบเกย์ค่ะเพราะเวียงเป็นคนชอบดมเกย์ค่ะ คุณคุณปะคุณทามี่ติดไหมคะ
ไม่ติดครับมามานั่งเล่นด้วยกันได้
สามารถไปนั่งดมได้ใช่ไหมคะ
วายไม่ไม่บางทีเวียงไม่ควรแทนตัวเองว่ากระเทยนะควรใช้คำว่าแบบ อ่าชายฉกรรจ์แต่งกายชายหญิงดีกว่าไหม
<laughs>
นะ
อันนี้ก็ได้ใช้คำว่าเกย์ผมยาว
อืม
เกมผมอยาก
เอาแบบนี้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะให้ไปคุยกันหลังบ้านค่ะ
<laughs> ดารามีแล้วดารามีแล้วโอเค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 
โอเคครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมปิดไมค์แล้ว
อืม นะคะอ่ะโอเคนะคะก็นะคะเวียงพี่บอกอย่างหนึ่งว่าเดี๋ยวเวียงก็รู้จัก account เขาไปแล้วก็นะคะหลังบ้านฉ่ำๆไปเลยค่ะน้องรักนะคะแล้วก็อืม แล้วก็วันนี้นะคะก็นะคะถึงตีห้าแล้วก็ตามสัญญาขอให้ทุกคนหลับฝันดีแล้วก็นะคะไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะคะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการใช้ชีวิตแล้วก็ค่อยเจอกันประมาณแปดโมงเก้าโมงขอ
ฮะ
เวลาไปทำกับข้าวใส่บาตร
สาธุ
สวัสดี
อ่าปิดไม่ได้นะ
นะคะ เดี๋ยวเราลงไปใส่บาตรพระด้วยกันนะคะใส่บาตรพระด้วยกัน